เอาละนะฮะ สวัสดีครับผมนะฮะ BIG NAPAT นะฮะ Viral Story วันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงหนังเรื่องใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ได้มีโอกาสไปดูกันในรอบสื่อนะครับ ผมขออนุญาตเช็คเสียงแป๊บนึง โอเค มันจะ delay นิดนึง <laughs> โอเค ผมจะบอกว่าวันนี้ผมจะ alert นิดนึงนะฮะ อาจจะพูดเร็วบ้างหรือว่าอาจจะพูดมึนเบลอบ้างนะครับ อย่าว่ากันเนื่องจากว่านี่คือสถิติการไลฟ์นะฮะที่ late ที่สุดสำหรับผมนะครับ คือก็คือว่าไม่ใช่อ่าคือถึงแม้ว่าผมจะบอกว่า โอเค อรุณสวัสดิ์ทุกคนนะครับ Good morning ตอนนี้เป็นเป็นเวลาประมาณหกโมงเกือบจะครึ่งนะฮะหกโมงเช้านะครับผม แต่ว่าผมยังไม่ได้นอนเลยนะครับ เพราะว่าเอ่อพอดูหนังรอบสื่อเสร็จประมาณสี่ทุ่มปั๊บผมก็ไปนั่งกินข้าวคุยเรื่องหนังต่อกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะก็ โอ้โห รู้ตัวอีกทีนึงเกือบตีห้าแล้วฮะ โอ้ my god นะฮะ ฉะนั้นก็อาจจะรีวิวแบบว่าช้าไปนิดนึงนะครับสำหรับตอนที่แบบถ้าเป็นค่ำๆปกติผมก็จะรีวิวเลย แต่ว่าวันนี้ก็จะ อ่ามาพูดตอนเช้านะครับ ฉะนั้นใครตื่นมาก็อาจจะได้ดูก่อนใครก็ถือว่าโชคดีด้วยนะจ๊ะ ส่วนใครที่ดูย้อนหลังนะครับ ก็โอเค ผมจะเข้าเรื่องแล้ว เดี๋ยวคนหาว่าพูดเอ่อนอกเรื่องเยอะนะครับ โอเค ไปดูหนังเรื่อง Mother Gamer นะครับ เป็นผลงานเรื่องใหม่ของพี่เสือ ยรรยงครุอังกูลนะครับ ซึ่งเป็นผู้กำกับที่เรียกว่าเป็นผู้กำกับสาย visual ที่ผมรู้สึกว่า อื้อหือไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนๆของพี่เสือเนี่ย จะต้องมีความสนุกสนาน แล้วก็จะต้องมีความแบบว่าความเป็น visual มุมกล้องต่างๆ บันเทิงเริงรมย์หรือว่าการออกแบบดีไซน์อะไรต่างๆ ที่มีความเท่ มีความเฉียบคม มีความเป็นวัยรุ่น มีความเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนหนังต่างประเทศอ่านะฮะ เหมือนกับหนังที่แบบดูแล้วเออดูแพงอ่ะเออนะครับสำหรับผมนะ ไม่ว่าไม่ว่าหนังเรื่องนั้นจะทุนเยอะทุนน้อยยังไงก็ตามสเกลแบบไหนก็ตามแต่ผมรู้สึกว่าโอ้หนังพี่เสือนี่คือแบบดูทีไรนี่คือเอาเรื่องตลอดเลยนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของแบบด้าน production design ทั้งหลายนะครับ คือไม่มีทางผิดหวังเลยครับสามเรื่องอย่างเรื่องแรกก็คือเรื่อง สองห้าสามแปด เอาเธอมาจีบใช่ไหมฮะ ก็จะเป็นมีความแบบว่าเออยุคแบบว่าย้อนยุคนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีความเอาเธอมาจีบหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เออเรื่องที่สองเป็นแอปวอลแอปชนแอปนะครับ ซึ่งเป็นหนังที่ผมชอบมากแล้วก็รักมากเลยนะฮะ อาจจะมีบางคนที่อาจจะติดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่างานที่โดดเด่นก็คืองานทางด้าน visual production design อะไรต่างๆ งานกำกับทางด้านแบบการจัดวางอะไรเงี้ยหรือหรือการเรียบเรียงเล่าเรื่องอะไรเงี้ยก็จะมีความโชะชะที่แบบว่าเฮ้ยมีความน่าสนใจมาก พอมาถึงเรื่อง Mother Gamer นะครับ Mother Gamer เนี่ยเป็นหนังที่พูดถึงเด็กติดเกมเนาะที่ไม่ใช่แค่เด็กติดเกมนะเพราะว่ารอบนี้จะพาคุณแม่อย่างพี่อ้อมนะฮะหรือว่าคุณแป้งบางรักซอยเก้าเนี่ยนะฮะที่เราเคยดูแล้วก็เติบโตกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยนะฮะก็จะเข้าไปอยู่ในโลกของเกม ROV นะครับแล้วก็จะกลายเป็นอ่าเกมแม่ด้วยนะครับเกมเมอร์ที่เป็นเกมแม่นะฮะ <laughs> นะฮะก็มีความรู้สึกว่าเออดูหนังเรื่องนี้เนี่ยก็จะได้เห็นแบบ คนหลายๆวัยนะครับมีความแบบมีความดีเบตบางอย่างทางแนวคิดซึ่งรู้สึกว่ามันก็จะมีการเล่าเรื่องอะไรหลายๆอย่างเนาะที่แบบว่าเอ่อ รู้สึกว่ามันสดใหม่นะครับหนังของเมืองไทยเนี่ยที่พูดถึงเรื่องเกมเนี่ยผมแทบจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำตอนนี้อาจจะเห็นหนังที่เป็นพูดถึงแบบเรื่องนักดนตรีอย่างงู้นอย่างนี้อ่านนึกถึงแบบพวกซักซีดหนังวัยรุ่นอะไรต่างๆอาจจะมีบ้างหนังอย่าง Season Change ที่พูดเรื่องดนตรีหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าหนังที่พูดถึงเรื่องเกมเหรอเกมแบบเกมเลยโดยเฉพาะยิ่งแบบเกมตีป้อม ROV ต่างๆแบบที่คนรุ่นใหม่เขาชอบเล่นกันน้องๆอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะครับ ไม่มีเลยนะฮะฉะนั้นนี่คือหนังที่ค่อนข้างที่จะมีประเด็นที่สดใหม่และก็แปลกใหม่มากนะฮะ ทำให้ผมนึกถึงหนังอย่างไอ้ Final Fantasy อะไรเนี่ยนะฮะ Final Fantasy สักอย่างภาคสักภาคหนึ่งที่มันเป็นแบบหนังที่เป็นหนังญี่ปุ่นมีพ่อลูกแสดงก็คือลูกก็จะต้องทำให้พ่อเข้าไปอยู่ในโลกของเกมนะครับแล้วก็เล่นเกมกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเป็นการแบบแทนความหมายของการบอกรักระหว่างพ่อลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ้งมากนะก็ดีมากเลยเช่นกันนะครับ อ่ะวันนี้เราจะมาคุยถึงความประทับใจที่ผมรู้สึกว่าเอ่อ มีต่อหนังเรื่องนี้เนาะก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าตั๋วหนังเรื่องนี้โคตรตะหายากเลยนะมีโอกาสไปดูรอบสื่อซึ่งนึกว่าแบบจะไม่ได้ดูแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ได้มีโอกาสในนาทีสุดท้ายก็ขอขอบคุณเพื่อนผมด้วยนะฮะซันนะฮะก็คือแบบช่วยกันนะครับหาจน <laughs> จนดูได้นะครับจะได้มีโอกาสแบบว่าดูแล้วมาพูดคุยกับทุกคนนะฮะก็หลายๆหลายๆคนอาจจะได้ยิน feedback หรือได้เห็นได้อ่านอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนี้แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับผมในการดูหนังเรื่องนี้ในฐานะที่ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เล่นเกม ROV มาก่อนนะครับแล้วก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้เข้าไปอยู่ในโลกของเกมมากนักในระยะหลังๆนะครับทำให้เอ่อ ดูซิว่าอินไหมนะครับโอเคลองฟังกันเนาะ เอ่อผมต้องบอกประการแรกนี้ก่อนว่าการที่ผมดูหนังเรื่องนี้จบปั๊บเนี่ยนะฮะเอ่อ ผมบอกได้เลยว่านี่คือหนังไทยนะฮะที่มีคุณภาพดีที่สุดในรอบปี สองพันยี่สิบ นะครับจนถึงเวลานี้นะผมไม่ได้บอกว่านี่จะเป็นหนังยอดเยี่ยมแห่งปีนะฮะ แต่ว่าเอ่อมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าถ้าถามว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้เนี่ยเรื่องนี้คือเต็งหนึ่งเลยนะครับเรื่องนี้คือชนะทุกเรื่องเลยถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าโอเคมันมีโควิดมันปิดโรงหนังไปหลายเดือนอะไรเงี้ยแล้วเรื่องนี้จริงๆจะฉายต้นปีด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามันก็มีการเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาหลายรอบสองสามรอบก็ว่าได้แต่สุดท้ายหนังก็ได้ฉายสักทีนะในเดือนกันยายนนี้นะครับฉะนั้นเออก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการรอคอยของการที่ผมแบบรอมานานมากนะครับกับการได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเป็นการแบบดูหนังที่สมแก่การรอคอยมากเลยเพราะว่าหนังมีความตั้งใจทำมากๆเลยนะครับแล้วก็เอ่อผมมีความรู้สึกว่า เนี่ยแหละต้องรอดูว่าจนถึงปลายปีจะมีหนังเรื่องไหนมาโค่นไหมแต่ว่านี่คือหนังไทยที่รสชาติแปลกใหม่นะครับมีรสชาติความสดใหม่แปลกใหม่นะฮะแล้วก็เอ่อเวลาผมดูจบเนี่ยนี่คือเรื่องที่สองของพี่เสือนะที่ผมแบบว่าพอดูจบอย่างตอนที่แอปวอลผมดูจบเนี่ยผมยกให้เลยว่าโอ้โหมัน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 พังทุกเรื่องเลยนะฮะก็คือว่าเป็นม้ามืดแซงทางโค้งทุกเรื่องจนผมยกให้แอปวอลเป็นหนังแห่งปีเรื่องนี้ก็เช่นกันมันแซงหนังไทยทุกเรื่องไปเลยนะครับณตอนนี้นะครับ เอาล่ะ แต่ถ้าเทียบกับว่าผมเปรียบเทียบกับแอปวอลเนี่ย อย่างที่บอกคือผมชอบแอปวอลมากๆ ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็ก็ชอบนะฮะ แต่ว่าอาจจะแบบน้อยกว่าแอปวอลในบางประเด็นอะไรเงี้ยทำให้ภาพรวมของผมผมรักแอปวอลมากกว่า แต่ผมก็เชื่อว่าคนที่ดูหนังเรื่องนี้เนี่ยอาจจะชอบเรื่องนี้มากกว่าแอปวอลด้วยซ้ำนะฮะ หรือว่าเรื่องอาเธอร์มาจีบก็ตาม เพราะว่าน่าจะเป็นหนังที่พี่เสือเนี่ยเขาจะเริ่มรู้จังหวะจากคนในการเล่าเรื่องต่างๆนะ แล้วก็ในการแบบว่าการจัดวางต่างๆ เหมือนกับเป็นการเสิร์ฟอาหารที่เป็นเมนูที่เรียกได้ว่าลงตัวแล้วก็แบบ mass อะเรียกได้ว่าเข้าถึงคนดูได้มีโอกาสแบบ เสพแล้วแบบบันเทิงเริงรมย์ไปได้มากกว่าเรื่องอื่นๆ ในแง่แบบ พอเสพแล้วย่อยง่ายอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือจะมีความแบบโอเค ดูง่ายกว่าเรื่องอื่น แล้วก็ดูแล้วก็สนุกกว่าได้เช่นกันนะครับอืมอะไรอย่างนี้นะอ่า ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าจุดเด่นของเรื่องนี้เลยเนี่ยส่วนตัวแล้วก็คือเรื่องของนักแสดงนะครับ เรื่องนี้มี casting ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากนะฮะน้องตนต้นหนเนี่ยก็สามารถเล่นเป็นเด็กติดเกมที่ดูแล้วแบบว่าโอ้น้ำเสียงของเขาเวลาพากย์เวลาอะไรต่างๆเนี่ยโอ้ดูแล้วแบบว่าเป็นเนิร์ดเกมจริงนะครับแล้วก็จะมีน้อง Third นะครับน้อง Third เนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าน้อง Third เนี่ยแบบตามมานานมากนะฮะคือเขาตอนนี้เป็นนักร้องด้วยนะครับอยู่ใน Trinity นะครับผมเป็นวงดนตรีของ โฟโนร็อกนะฮะแล้วก็ เขาก็เติบโตมาจากนายใบนายเล่นละครให้กับทางอะไรล่ะ ทางนาดาวผสมกับโฟโนร็อกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็เขาก็เคยเป็นกามิกาเซ่มาก่อนอะไรเงี้ยคือเขาแบบเรายังไม่เคยเห็นประสบการณ์การแสดงหนังของน้องเลยแต่ว่าพอน้องมาอยู่ตรงนี้เนี่ยน้อง charming มากๆนะฮะรู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะมีออร่าจับมากเลยเล่นซีนไหนก็ออกมาแล้วแบบว่ารู้สึกว่าอือหือดูแล้วดีอ่ะดีรู้สึกว่าน้องมัน ไปไกลมากเลยรู้สึกว่าเออเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากกับการเข้ามาอยู่ในบทบาทจอเงินซึ่งนี้ก็รวมไปถึงน้องวีวีรยาเช่นกันนะครับของ บี เอ็น เค ก็ถือว่าออกมาได้น่ารักดีแต่อาจจะไม่ได้มีบทเยอะขนาดนั้นนะครับอืมแต่ที่น่าชื่นชมที่สุดเลยจนถึงที่เรียกว่าอาจจะเข้าชิงรางวัลหรืออะไรเลยก็ว่าได้เนี่ยก็คือบทนี้ครับก็คือบทแม่นั่นเองครับซึ่งเล่นโดยพี่อ้อมพิยดานะฮะก็คือว่าเป็นคนที่เอาบทนี้อยู่มากเล่นได้น่ารักมากเล่นได้แบบมีความแบบโอ้โห ดูแล้วอยากจะเอาใจช่วยเราเป็นคนที่ดูแล้วรู้สึกว่าหลงรักในตัวละครนี้เราอยากจะเอาใจช่วยตัวละครนี้เราอยากจะแบบ เออรู้สึกว่าเฮ้ยการเป็นแม่แล้วเข้าไปอยู่ในโลกของเด็กๆที่แบบเล่นเกมกันเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับอืมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ออกมาลงตัวมากในแง่ casting ถือว่าชนะเลิศครับผมโอเคนะฮะ และที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือจะเป็นเรื่องของงานกำกับภาพนะซึ่งน่าจะเป็นพี่แอนมั้งที่ที่ถ่ายนะครับก็ถือว่ามีความโดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะครับก็น่าจะเป็นคนเดียวกับที่เคยถ่ายแอปวอลหรือว่าเรื่องอื่นๆนะฮะที่ที่พี่เสือทำงานมาหลายเรื่องนะฮะก็จะมีแบบตั้งแต่ฉากเปิดยันฉากปิดผมชอบมากเลยตอนฉากเปิดเนี่ยนึกถึงแบบสไตล์แบบหนังเวสแอนเดอร์สันเลยอะไรเงี้ยนะครับผสมกับหนังแบบความเป็นแบบหนังเหมือนกับหนังเหมือนหนังหนังในเกมอะไรเงี้ยเออนะฮะก็ซึ่งซึ่งรู้สึกว่า เออเวสแอนเดอร์สันผสมฉลาดเกมโกงอย่างเงี้ยเหรอเออไม่แน่ใจเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าการจัดวาง composition ของภาพเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูแล้วเออแปลกใหม่ดีไม่ได้เห็นในหนังไทยเรื่องอื่นๆฉะนั้นในแง่ของงานสร้างด้านภาพเนี่ยทำได้ดีมากๆจริงๆนะครับแล้วก็รู้เลยว่า ทำการบ้านมาอย่างละเอียดนะครับมีการใช้ลูกบ้าในการทดลองเล่าเรื่องอะไรต่างๆนะจนรู้สึกว่าเฮ้ยทั้งตัวหนังทั้งตัวเรื่องตัวดนตรีตัวภาพก็ถือว่าดูสนุกดูมันแล้วก็ดูงานต่างประเทศอยู่นะครับหนังก็จะมีความจริตเป็นแบบเหมือนกับหนังแบบกึ่งๆแบบเหมือนงานโฆษณาที่สีสันจะจัดจ้านด้วยนะครับ Production Design งาน art จัดเต็มนะฮะก็ถือว่าเป็นลายเซ็นหนึ่งของพี่เสือรวมถึงจุดเด่นของเรื่องนี้อีกอย่างนึงก็คือเรื่องของดนตรีประกอบนะครับก็คือแบบจะมีการแบบใช้ดนตรีในอะไรต่างๆถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าอาจจะมี ref มาบ้างต่างๆอะไรแต่ว่าพี่ฟิลเนี่ยก็สามารถที่จะส่งดนตรีให้มันมีความแบบเข้ากับหนังแล้วก็มีความแบบว่าทำให้หนังมัน alert ตลอดเวลาได้อะไรเงี้ยนะครับทำให้เราดูแล้วรู้สึกว่าเออจังหวะจะโคนมันดีเว้ยอะไรเงี้ยนะครับอืม เอ่อแต่ส่วนตัวเนี่ยมันก็มีจุดด้อยเหมือนกันนะฮะก็คือว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เล่น ROV ฉะนั้นไอฉากที่มันเป็นเกมทั้งหลายเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะอินน้อยกว่าคนที่เขาเล่นเกมนี้มาอะไรเงี้ยแต่ถามว่าถ้าเกิดคนไม่เคยเล่นเกมนี้มาเลยจะดูหนังเรื่องนี้ได้ไหมผมบอกเลยว่าได้แน่นอนนะครับเพราะว่าหนังเขาก็ทำให้มันดูย่อยง่ายอย่างที่สุดละแบบย่อยง่ายง่ายง่ายแบบชนิดไม่รู้เรียกว่าไงแล้วนะครับก็ถือว่าเขาก็ช่วยเต็มที่แล้วล่ะอะไรเงี้ยนะครับอืมก็ถือว่า อ่าก็พยายามเต็มที่แล้วก็ถือว่าโอเคครับทำออกมาได้ดีเลยแหละอาจจะแบบผมอาจจะต้องพยายามตามให้ทันอีกนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งโอเคสุดท้ายผมก็ตามมาทันจนได้แหละนะครับอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดแต่ว่าก็ยังเข้าใจในแง่ของอารมณ์ว่าสุดท้ายหนังเขาต้องการจะบอกอะไรนะครับ อืม โดยรวมๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่านี่คือหนังไทยที่มีทั้ง ภาพ โลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็โลกของเกมนะครับที่ผสมผสานกันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นหนังที่มีความจัดจ้านรสชาติน่าจะโดนใจวัยรุ่นได้โดยเฉพาะยิ่งฝั่งคอเกมเมอร์ทั้งหลายเนี่ยต้องมาดูเรื่องนี้แน่นอนนะครับแต่คิดว่านี่คือหนังไทยที่แบบรสไม่ค่อยเหมือนหนังเรื่องไหนมาก่อนนะครับก็คือรู้สึกว่ามันมีความแบบ เป็น original ในแบบมันเองอ่ะแล้วก็เป็นงานที่มีความเป็นสไตล์พี่เสือพี่เสือด้วยนะครับแล้วก็หนังก็มีความสนุกมีความแบบว่าโอ้โห ตามเอาใจช่วยเรื่องราวเกี่ยวกับเกมอะไรต่างๆมีความตลกขบขันมีความซึ้งอยู่ข้างในด้วยอะไรเงี้ยผมดูแล้วรู้สึกว่าอย่าง อ่าโอเคแอปวอลผมอาจจะน้ำตาไหลเลยแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบซึ้งกินใจมากกว่าแบบน้ำตาคลออะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าเออความสัมพันธ์ของครอบครัวก็สำคัญนะที่เหมือนกับว่าเฮ้ยสุดท้ายเนี่ยเฮ้ยแม่จะต้องเข้าใจลูกหรือเปล่าว่าสุดท้ายอะลูกอะอยากจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ไม่ spoil นะก็คือบอกว่า เนี่ยบางครั้งเด็กกับผู้ใหญ่บางทีมันต้องมีความเข้าใจกันตรงกลางบ้างอะไรเงี้ยซึ่งหนังเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นสะพานเชื่อมอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าถ้าเกิดเราอยากจะสื่อสารไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ อยากจะสื่อสารกับลูก หรือว่าลูกอยากจะสื่อสารกับพ่อแม่บางทีมันต้องเริ่มต้นอย่างไรบ้าง หรือทำอย่างไรดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ให้กลายเป็นพวกเขาพวกเราแล้วก็แบ่งแยกกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะเข้าใจกันตรงกลางได้ยังไงฉะนั้นการมาดูหนังเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถตอบโจทย์ได้บางประการแล้วก็ทำให้ทุกคนสามารถคิดต่อได้ว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงต่อนะในชีวิตนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เกมเนี่ยมันโอ้โหมันก็อาจจะแบบไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็คือเป็นโลกใบหนึ่งที่อาจจะมีความสำคัญกับคนวัยหนึ่งอะไรเงี้ยหรือว่าคนกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยที่แบบว่ารู้สึก relate กับมันแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะสู้เพื่อมันมีความฝันเกี่ยวกับมันอยู่ฉะนั้นมันไม่ใช่สิ่งผิดเลยเพราะว่าเกมมันก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวนี้มันอาจจะเรียกได้ว่าเป็น e-sport ด้วยซ้ำที่สามารถที่จะหาเงินจากมันได้สามารถทำธุรกิจได้แข่งขันได้เป็นเล่นเหมือนกีฬาอย่างหนึ่งเลยด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นผมก็อยากจะบอกว่านี่ครับพี่เสืองานที่สามของพี่เสือเนี่ยเรียกได้ว่ามาตรฐานไม่ตกฟอร์มเลยแน่นอนนะครับถือว่าเออพี่เสือก็บอกว่าอืมเรื่องนี้ จะหวังเยอะ จะหวังเยอะขนาดนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าโอ้ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีมากนะครับรู้สึกว่าเป็นงานที่ดูแล้วเนี่ยน่าชื่นใจว่าผมรู้เลยว่าเบื้องหลังเนี่ยทำงานกันอย่างยากลำบากและเหนื่อยมากนะครับรู้สึกว่าทำการบ้านกันเยอะมากนะครับทั้งในฝั่งของนักแสดงแล้วก็ในฝั่งของทีมงานนะครับก็มีความแบบที่จะเล่าเรื่องแล้วก็มีความใช้ลูกบ้าทะเยอทะยานบางอย่างนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดูแบบว่าโอ้โหใหญ่โตใช้ฉากอะไรมากมายขนาดนั้นแต่โอเค anyway อาจจะมี ซี จี ซึ่งโอเค ซี จี ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว แต่มันจะมีในส่วนของที่ผมรู้สึกว่าเรื่องราวเนี่ยที่มันอาจจะแบบดูแล้วไม่ได้มีอะไรมากนะเกี่ยวกับเด็กติดเกมแล้วแม่ก็ต้องมาเอ่อเล่นเกมเพื่อเข้าไปหาลูกเข้าเข้าถึงลูกมากขึ้นต่างๆอะไรเงี้ยนะเอ่อ จริงๆแล้วถ้าพูดถึงเนี่ยมันก็สร้างมาจากเรื่องจริงด้วยซ้ำเป็นแรงบันดาลใจที่มาจากเรื่องจริงเนาะที่เขาเอามาสร้างขึ้นนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยพอมัน พอมันออกมาปั๊บเนี่ยอืมมันดูแล้ว โอเคเลยอะดูแล้วรู้สึกว่า สิ่งที่เขาทุ่มเทไปแล้วก็แบบตั้งใจทำออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพต่างๆไอช็อตที่มันดูเหมือนจะง่ายๆแต่ก็จะพยายามจะถ่ายให้มันดูมีเรื่องราวแต่ว่าไม่ได้เป็นการถ่ายโง่ๆนะครับเพราะว่าเป็นการถ่ายที่เขา ใช้แบบใช้ sense ที่เหมือนกับว่าเออมันจูนไปตามอารมณ์ของเรื่องเลยนะฮะทั้งในแง่ของภาพเนื้อเรื่องดนตรีมันสานสัมพันธ์กันหมดซึ่งตรงนี้ก็ต้องใช้ความสามารถของผู้กำกับด้วยเช่นกันแล้วก็เชื่อว่านี่คือเรื่องที่สามของพี่เสือที่สะสมเที่ยวบินมาแล้วจากสองเรื่องแรกแล้วก็ทำให้จังหวะจากคนในหนังเนี่ยมันมีความลงตัวมากขึ้นนะครับก็รู้สึกว่าเป็นหนังที่ได้รับ feedback ที่ดีจากหลายๆคนพอสมควรนะฮะก็รู้สึกว่าอยากแสดงความยินดีกับพี่เสืออีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนขากลับเนี่ยระหว่างเดินนะฮะออกนอกห้างคือห้างเซ็นเวิลด์ที่เป็นที่จัดรอบสื่อมันก็ใหญ่โตเนาะแล้วมันก็ห้างปิดแล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็เดินลงไปแล้วก็ผมก็เดินลงจะไปออกทางออกตรงกรูฟอย่างเงี้ยดันเอ่อสวนระหว่างที่ผมกำลังรีวิวนั่งพิมพ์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 อยู่ปรากฏว่าก็มีผมเห็นเหมือนกับเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้สนใจอะไรผมก็พิมพ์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 ไปปรากฏว่าเอ่อก็มีเสียงบอกว่าบิ๊กผมก็เงยหน้าขึ้นมาปรากฏว่าอ้าวพี่เสือนี่หว่าพี่เสือก็คือผู้กำกับหนังเรื่องนี้นั่นเองนะครับก็เลยมีการพูดคุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยน discuss กันนิดหน่อยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเอาละนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ผมบอกเลยว่า ควรจะต้องดูในโรงนะครับ เพราะว่า หนังไทยณตอนนี้ในวันนี้ที่เป็นโควิด สองพันสิบเก้า เนี่ยก็ถือว่ามีความท้าทายมากๆเหมือนกันกับการฉายหนังหรือว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ต่างๆในปีนี้นะครับ ฉะนั้นผมรู้สึกว่า น่าจะไปดูสักครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นงานที่ มีทั้งความสด มีทั้งความแปลกใหม่ แล้วก็มีความที่พยายามกล้าหาญในการเล่าเรื่องบางอย่างอะไรเงี้ย ซึ่งรู้สึกว่ามันก็มีการพูดถึงความความคาบเกี่ยวทางสังคมไทย ความเป็นอนุรักษ์นิยม ความเป็นหัวก้าวหน้า ความเป็นอะไรต่างๆ ที่แบบว่าอาจจะไม่ได้พูดตรงๆซะทีเดียว แต่ว่าตรงนี้มันก็มีการสื่อผ่านออกมาในหนังได้อย่างน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าจะพูดว่าเพิ่มเติมอีกนิดเนี่ย คือควรเพิ่มอะไร คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าฉากช่วงแรกๆเนี่ย มัน มันรีบพาแม่ลงไปอยู่ในสนามเกมเร็วไปนิดนึงนะฮะ ถ้าถ้าพูดตามตรงนะฮะ อ่า แต่ว่าหลังจากช่วงช่วงนั้นเนี่ย มันก็โอเค มันก็มีความสนุกของมันไปเรื่อยๆ มันไปเรื่อยๆได้ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ย มันอาจจะแบบว่า ถ้าคนไม่ได้เล่นเกมมาก่อนอย่างผมเนี่ยดูเนี่ย ก็อาจจะแบบตามไม่ทันเท่ากับคนที่แบบเป็นเซียนเกมหรือว่าเล่น ROV มาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือโชคดีว่าพอดูจบออกมาก็มีการ discuss กับเพื่อนที่เขาเล่นพวก ROV ด้วยก็เลยแบบเข้าใจแล้วว่าอ๋ออ๋อมันจบอย่างประมาณนี้นะอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็รวมๆแล้วถือว่าเป็นหนังที่ดูแล้วก็ประทับใจถึงแม้ว่าจะไม่ได้รู้เรื่องเกมอะไรมาก่อนก็ถือว่าเข้าใจในบริบทได้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นงานอีกชิ้นหนึ่งที่น่าจดจำนะครับในรอบปีนี้นะครับ ฉะนั้นก็เลยอยากจะรีบมารีวิวก่อนเพื่อที่จะบอกว่าวันนี้วันที่สิบกันยายนหนังเข้าโรงแล้วนะครับ เออ นะฮะ ผมไม่อยากจะแบบว่ามารีวิวด้วยหน้าโทรมๆนะฮะ ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะดูโทรมเพราะว่ายังไม่ได้นอนนะฮะ ก็อยากจะมารีวิวพร้อมทรงผมแบบนี้นะครับ ที่โอ้โหอุตส่าห์เซตไปเพื่อไปอยู่ในงานอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเอ่อเสื้อของท่านพ่อสปิลเบิร์กนะครับ ซึ่งแบบว่าพี่เสือเนี่ยก็จะเป็นคนที่ได้รับอิทธิพลมาจากผู้กำกับอย่างสตีเวนสปิลเบิร์กมากพอสมควรนะเหมือนผมเองผมเหมือนผมเลยนะฮะที่รักสปิลเบิร์กมากๆเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าน่าดีใจนะฮะว่า ถ้าสปิลเบิร์กเห็นก็คงยิ้มออก เพราะว่า สปิลเบิร์กก็เป็นพ่อมดฮอลลีวูดที่เข้าใจในการดีไซน์ภาพเล่าเรื่อง ในการสร้าง magic ให้กับโลกภาพยนตร์ สร้างภาพมายาที่มีสีสันแล้วก็ฉูดฉาดจัดจ้านงดงามทำให้ผมรีบนึกถึงเนี่ยความเป็นของพี่เสือเนี่ยที่แบบว่ากล้าเล่าถึงแม้ว่าเรื่องแรกจะนึกถึงแบบ Back to the Future ไปสักนิดนึงแต่ว่าเเรื่องหลังๆเนี่ยมันก็จะมีความแบบ มีความฉูดฉาดมีความกล้าเล่ามีความ visual มีความแบบว่าเอ่อ ดีไซน์อะไรต่างๆที่มีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับหนังไทยเรื่องอื่นๆนะครับที่อาจจะไม่ได้แบบลงลึกในส่วนนี้อะไรเงี้ยอ่ะฉะนั้นความโดดเด่นของเรื่องนี้มันก็จะมีทั้งในส่วนของด้านเนื้อเรื่องด้วยแล้วก็ท่านด้าน visual ด้วยนะครับก็ต้องลองดูว่าพอสองอย่างนี้ผสมกันใน ธีมของความเป็นเกมเมอร์นะครับในความเป็นแบบ ลูกแม่หรือว่าเป็นตัวลูกตัวแม่แล้วก็จะมีเรื่องของแบบกลุ่มเพื่อนมิตรภาพต่างๆนะฮะที่แบบว่ากลุ่มน้องๆที่มันเล่นเป็นเด็กติดเกมก็ถือว่าแย่งซีนกันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยเฉพาะตัวเล็กนะฮะก็สามารถแบบตัวเล็กปากหมาเนี่ยโอ้โห แบบ ดูนี่คือแบบว่า ของแท้ว่ะของแท้ไม่รู้ไปคัดมาจากไหนนะฮะเออก็ถือว่าชอบนะฮะ <laughs> เออนะฮะก็หลายคนก็บอกว่าเนี่ยเป็นหนังที่ไม่ได้เห็นรสชาติอย่างนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะฮะก็ถือว่าโอเคดีอยู่ดีใจที่ได้ดูนะครับแล้วก็เป็นหนังเกมที่น่าจดจำผมรู้สึกว่าเออมันมีความเสี่ยงแหละในการเล่าหนังอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่เสือเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ทำแล้วถึงนะฮะถึงอารมณ์ถึงใจนะฮะอาจจะแบบไม่ได้ชอบทุกคนหรอกนะฮะเพราะจริงๆแล้วฉากมันก็อาจจะแบบ ถ้าสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้มันเล่าเร็วเกินไปก็อาจจะมีนะแต่ว่า สำหรับผมผมรู้สึกว่าประมาณนี้โอเคเลยกำลังแบบดูโอเคถ้าแค่ว่าผมอาจจะต้องแบบอย่าขยี้ซีนช่วงแรกช่วงท้ายมากกว่านี้นิดนึงแต่ว่าถ้ารวมๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่านี่แหละคือเป็นหนังที่ คนในยุคโควิดนี้ต้องการเลยเพราะว่าต้องการความบันเทิงต้องการความแบบว่า สนุก วิชวลจัดเต็มนะฮะดูแล้วแบบวู้วู้อย่างนี้อย่างนั้นตลอดเวลาได้นะครับอืมงั้นตามนี้แล้วกันเสียงผมจะหมดแล้วนะครับเพราะว่าไปเมาส์กับเพื่อนเพลินต่อนะฮะโอ้โห หกโมงเช้าอ่ะถึงตีห้าถึงหกโมงถึงบ้านหกโมงเช้าอะไรเงี้ยฉะนั้นก็เลยแบบว่าเนี่ยได้มาคุยกับทุกคนก็ถือว่าโชคดีมากแล้วนะครับก่อนที่ผมจะล่วงลงนอนไปนะฮะ สงสัยเกมมันทำให้ผมดีดนะฮะคุณกอบศักดิ์นะครับน้อง Third ก็ทำให้เราดีดมากเลยรวมถึงตัวละครอื่นๆในเรื่องด้วยเช่นกันนะครับก็ไปพิสูจน์กันเองครับตอนนี้หนังเข้าแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นหนังไทยที่ไม่ควรมองข้ามเป็นอย่างยิ่งนะครับคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในโลกของเกมว่ะคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในโลกของแบบว่าอะไรที่มันเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองไปดูนะครับลองไปดูเพราะว่าหนังญี่ปุ่นเคยทำมาแล้วนะครับคนร้องไห้เพราะหนังที่มีเรื่องเกมเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นหนังพ่อลูกได้อันนี้ก็เป็นหนังแม่ลูกเหมือนกันแล้วก็มีเกมเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะเกม ROV มันจะมีแบบความที่เข้าไปอยู่ในหนังได้มากแค่ไหนนะก็ให้มันดูแบบไม่เหมือนโฆษณาจนเกินไปนะฮะแต่ว่าทำให้ตัวละครแต่ละตัวมีชีวิตได้ทุกตัวมีซีนของตัวเองอะไรต่างๆนานานะครับก็ต้องไปดูกันใน Mother Gamer นะครับ เกมเมอร์ เกมแม่ by สหมงคลฟิล์มซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นหนังสหมงคลฟิล์มออกมาเท่าไหร่ก็ถือว่าก็น่าดีใจนะครับที่สหมงคลฟิล์มก็เลือกที่จะเล่าหนังที่มีความสดใหม่แล้วก็เข้าถึงวัยรุ่นวัยมันมากขึ้นนะครับซึ่งน่าจะเป็นแบบว่าเป็น target สำคัญของการที่จะ สร้าง factor ของการทำหนัง ทำรายได้หนัง ในเมืองไทยนะที่เข้าฉายในเมืองไทยนะฮะอืมนะฮะก็ถือว่าน่าสนใจฉะนั้นผมก็จะจับตามองดูรายได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ขอให้หนังประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ขอให้พี่เสือและทีมงานได้สร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไปครับผมจะตามดูทุกๆผลงานเท่าที่ดูได้เลยนะครับ โอเคแล้วที่สำคัญคือถ้ามีโอกาสก็เรียกผมไปเป็นเอ็กซ์ตร้าบ้างก็ดีนะครับอยากจะเข้าออกหน้ากล้องบ้างนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็ขออ่าแค่นี้แล้วกันนะฮะใครที่ไปดูมาแล้วหรือว่าไปเป็นยังไงบ้างหรือว่าฟังแล้วดูตัวอย่างแล้วคิดยังไงก็มาแสดงความเห็นกันได้ในคอมเมนต์นี้นะครับหรือว่าคุณ ดูจบแล้วยังไงก็มาบอกได้เพราะว่าวันนี้หนังเข้าแล้วก็ถ้าใครดูเร็วก่อนก็มาคอมเมนต์กันก่อนได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามรับชมนะครับใครที่ชอบรีวิวหนังอย่างนี้ก็อย่าลืมกด follow ใน Facebook ก็ได้นะครับหรือในแฟนเพจนะครับ Big Napat Viral Story หรือช่อง NapatSL นะฮะช่อง YouTube Big Napat Viral Story นะครับหรือ NapatSL ก็ได้เช่นกันนะครับแล้วต่อไปอาจจะมี TikTok หรือ Podcast หรืออะไรต่างๆก็ติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดนะจ๊ะนะฮะผมขออนุญาตขอตัวไปนอนก่อนนะครับดูอาจจะดูไม่ออกนะว่ายังไม่ได้นอนนะเพราะคึกมากนะเพราะว่านั่นแหละหนังดีๆมันก็จะทำให้เรา alert นะครับแล้วก็มีพลังงานข้ามคืนข้ามวันได้เลยเช่นกันถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เล่นเกมก็ตามนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายขอให้ดูความขอให้ดูอย่างมีความสุขนะจ๊ะโอเค